คำว่าสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนายคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใหม่ครับ part 1ในเอาชีวิตรอด 0.15.10 นะครับ กระตุกจุงโอเคนะครับผมขอปรับก่อนมันกระตุกโอเคครับเดี๋ยวผมขอปิด shader นู่น shader นี่กันนะครับ shader ดิ โอเคครับก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มแรกๆมานะครับเราต้อง ไปตัดไม้ก่อนนะ ที่มันกระตุกนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นเพราะว่าเราอัดอยู่ไงถ้าไม่อัดนี่ ลื่นเป็น อะไรเลย โอเคเดี๋ยว ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราตัดไม้กันก่อนเลยนะครับคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากไม่ได้สั้นมากนะครับฮะ ไม่ได้ใช้เหมือนแต่ก่อนครับ เอาสักประมาณ 10-20 นาทีก็ได้อะไม่ต้องแบบว่าเอาสั้นเกินไปอะถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ตัดไม้ทำลายป่า ตัดไม้ทำลายป่านี่เป็นสัญชาตญาณนะครับ ผมเป็นแบบว่าคนแคสเกมที่ยังไม่ได้ ดังอะไร มากนะครับก็ ฝากคนที่กำลังดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์และถ้าคนที่ยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ตัดไม้ได้เยอะแล้วครับ เราอาจจะไม่ได้ทำหลาย part นะครับ เราอาจจะทำหลาย part ครับแต่ว่าบางวันเราก็ทำคลิปสั้นเงี้ย เพราะว่าผมใช้ Wi-Fi ไม่นานอะไรประมาณเดี๋ยวเรา หาเลนสร้างบ้านก่อนเอาเป็น ตรงนี้ก็ได้โอเค ใกล้ๆจุดเกิดนี่แหละ ดี ปั๊บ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  ปั๊บไม้ stick โอเคนะครับ เอ้ยค้างโอเค ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็โอเคไหมครับก็มาดูกันต่อเดี๋ยวผมจะเอาดาบ พลั่วแล้วก็ที่ขุดแล้วก็ที่ตัดไม้ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะเพื่อเอามาสร้างเป็นบ้านนะ เฮ้ยตกถ้ำเกือบแล้ว พี่แกะ เลือดออก โอเวอร์แอกแอก ตาย สุดยอดอลังการ Amazing มากครับ ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ Minecraft ปกตินะครับ แต่ว่าเป็นการเล่นอยู่ใน Block Launcher ไงครับ เพราะว่าผมลง mod ด้วย ไม่ว่าจะเป็น mod damage บ้าง mod เลือดสาดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ Texture Pack นะครับ ไม่ต้องถามเอาลิงก์กับผมนะ ผมไม่มีให้แน่นอนครับ โอเค ตัดไม้ทำลายป่า ตัดป่าทำลายไม้ เราเป็นคนชอบขุดไม้ไม่ใช่ตัดไม้ เราเป็นคนชอบตัดหิน ถ้าแบบว่าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าเป็นนัก cast เกมมือใหม่ครับ อย่าเรียกว่านะแบบว่าคนบ้าคนหนึ่งที่ทำ YouTube แล้วไม่มีคนกด sub ให้เยอะเท่าไหร่ครับ โอเค ตัดเลย ผมชอบ texture pack นี่ก็คือมันดูแบบว่าธรรมชาติดีครับ แบบว่าดูสวยดี ผมก็เลยลงนะครับ จึบ จึบจึบจึบ อาหารจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเมื่อกี้นี้ถ้ำที่เราใกล้จะตกเดี๋ยวเราไปขุดเอานั่นกันไม้นะพอแล้วแหละ เราจะไปขุดหินกันก่อน อยู่ตรงไหนเว้ยจำได้ว่าอยู่ข้างหน้านี่เอง ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูไก่กัน ไก่น่ารักน่าชังมาก เดี๋ยว อืด อือ เออตัดยากพอสมควรครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะไปลง mod Dynamic Light นะครับ แบบว่าแสงสว่างแบบว่าถือ torch เวลาลงถ้ำเอาถือของสองมือได้ไหม ก็ไม่ต้องลงเวอร์ขนาดนั้นก็ได้ ตัดไปเลยไม่ต้องเกรงใจ ตัดแบบคนจังไรครับ ปุ๊บ ปับปือดึบปับปะดับ โอเคครับ ตัดขุดไปแบบพอใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไปอะไรมาก นี่ก็แค่ part 1เองครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราค่อยแบบว่าทำอลังการหน่อยครับ part แรกก็มาได้ไกลแล้ว แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย พระเจ้า พระเจ้าขึ้นไม่มืดเดี๋ยวมันเพิ่มแสงได้ไหม ผมเพิ่มเต็มแล้ว อยากมีทอสจัง นี่ไงเริ่มใกล้ขึ้นได้แล้ว อ๋อ ต้องขุดดินตรงนี้ออก ดูดปั๊บ ปาบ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 ขึ้น แล้วกูจะต่อบล็อกขึ้นยังไงเนี่ย ขุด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  เดี๋ยวผมเจอพี่บัวแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน เพิ่งฆ่ามันเอ้ยน้ำก็มีแล้ว ที่นอน แล้วก็เตากล่อง ต่อไปก็เอาแบบว่า ไม้ปูพื้นก่อน ว่าปูนพื้นเอาหลังเล็กๆก่อนนะท่านผู้ชมเรา เพิ่งแบบว่าลง เราจะเพิ่งเอาหลังอะไรใหญ่มาก ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอเคไม้พอไหม ไม่พออีกขอให้เป็นไม้แบบเดียวกันเถิด คนละแบบแล้วไอสัตว์ เอาไปเลย เอาไป งั้นผมจะตัดพวกนี้ออกแล้วกัน ปาปาดีดับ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 ปับเราก็จะตัดหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ผมตัดต่อไปก็คือไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่ออะไรประมาณนี้ครับ ตอนมันออกไปอย่าให้เหลือทำลายทรัพยากรของชาติไทยนะครับกูยังตัดไม่ออกเลย โอเคคลิปนี้ขอนิดนึงนะครับ แต่เพิ่งยาวมาก เดี๋ยวเราต้องเอาไปตัดต่อไปอัปโหลดอะไรอีกครับผม มันอาจจะนาน แค่นี้ที่จริงผมพอนะครับแต่ว่าก็ ทำ สัก ดีกว่านี้ก่อน จะรีบร้อนไปไหน ปึ๊บ ท่านผู้ชมเคยเห็น skin ผมยังครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ skin ผม นี่ skin นี้ไม่มีใครมีแน่นอนครับเพราะว่าเป็น skin ที่คุณวิเตอร์ทำให้ผมครับและยังไม่ได้แจกด้วยครับ ก็ผมรัก skin นี้ครับเป็น skin ถาวรของผมเลยดีกว่า เดี๋ยวผมวางไม้ก่อนเลยดีกว่า ปับ ปับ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  เดี๋ยวเราก็ part นี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ part 2มีแน่นอนนะครับ bye bye